น้องๆเยาวชนนะครับผู้เข้ารับการอบรมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูปนะครับ ในโครงการที่ผ่านมานั้นของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง พร้อมด้วยคณะผู้ปกครอง ได้มาร่วมกันทำความดีนะครับผ่านกิจกรรม Reunion Ex Novice ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการร่วมกันของบวรทั้งบ้านวัดและโรงเรียนเพื่อพัฒนาเยาวชนให้ดำรงตนอยู่ในเส้นทางของการสร้างบารมีครับโดยมีคุณงามความดีเป็นที่ตั้ง หล่อหลอมน้องๆนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยศีลสมาธิและปัญญาผ่านกิจวัตรกิจกรรมคือการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมฟังธรรมและอาราธนาศีล กิจกรรมครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณวัดบรรพตพินิจจังหวัดพัทลุง โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ประจำศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงนำประกอบกิจกรรมดังกล่าว พร้อมได้เทศสอนธรรมะต่างๆให้แก่เด็กๆนะครับ จากนั้นน้องๆก็ได้มีโอกาสนะครับทำกิจกรรมเหมือนกับช่วงที่ได้เข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ก็เป็นการนึกถึงคุณงามความดีที่ได้ร่วมกันทำครั้งที่ผ่านมา พร้อมทั้งนึกถึงบรรยากาศแห่งความสุขที่ได้มีโอกาสบรรพชาเป็นสามเณร นี่เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่น้องๆได้มารวมตัวกันทำความดีแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่เป็นที่รักนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยในกิจกรรมครั้งนี้น้องๆก็ได้มีโอกาสมาร่วมกัน meditation หรือว่านั่งสมาธิร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมที่สามารถสานสัมพันธ์ทำให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี จากนั้นก็ร่วมกันรับประทานขนมนะครับแล้วก็น้ำปานะต่างๆนี่คือกิจกรรมของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุงนะครับอนุโมทนาบุญกับน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ